ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ມາພົບກັບຊ່ອງຕຽງທອງ อันใดก็ได้ มื้อนี้เตียงทองมีบรรยากาศมาถ่ายเอาคนที่เฮ็ดข้าวเม่าเนาะทุกคนเนาะ นี่กำลังเหยียบข้าวเม่า กำลังเหยียบข้าว หรือว่าขยี้ข้าวเนาะ กำลังเหยียบกัน กำลังสิเฮ็ดข้าวเม่ากันเด้อทุกคนเด้อ นี่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เตียงทองอันใดก็ได้เด้อทุกคนเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆ ไปเนาะทุกคนเนาะ ก็มีโอกาสมื้อนี้
เพื่อเป็นกำลังใจในการติดตามช่องต่อไป พี่น้อง ขอขอบใจ สบายดี
เรามาตอนไทยภาษา อันไหนก็ใครใส่ถุงเนี่ย อีนางเอก ไปแต่ใส่กระน้ำเยื่อม เอาไป
กินอยู่ได้ครับ เกือบพัง
ไปเลยแอนไปเนาะ ก็ตามเพียอื่นสินะไป
ຢ້ານເດ້
ตัวปะตัวสู้เราเพียอื่นตีนน้อย ได้ตัวบรอกเนาะ
ນີ້ພີ່น้อง
มาเด้อ มาตีนข้าวนำกันเด้อ
ยี่ ยี่ บ่แม่นตีน ยี่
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 ยี่ ยี่เข่า
ยี่เข่า
ມາຫຍັງ ຊວນໆ ນີ້ ເມືອແມ່
ຕັນຫົວຜູ້ຂ້າເດີ
ລອຍແມ່ ລອຍ
ປາ ຈຸດຊວດເນາະ ຕາ
ເຂົ້າໄປໄດ້
ເຈົ້າໃນຊໍໄມ້ໄກ
ເຍອະລະ ເຍອະ ເຍອະ
ມັນຕ້ອງເປັນຊໍໄມ້ເຈີ ຈຸດຊວດ
ເວລາเรามา
เราละเซ็งเลย อมช่วยจ่าย เราเลย
ຄືອີກແຍະແມ່
เออ
ກຣາຍອິດ
ງວນນຳໝົດ
ເຫັນ
ຊ່າງແລ້ວ
ບໍ່ໄດ້ລູກ
ເອີຍ ຕີນ
ນ້ອງຕີນເລີຍ
ເຈົ້າຕີນໃຊ່ບໍ່
ຕີນກໍຍັງດ່າງ
ເອົາຄົນຍັງຕີນມາ
ແມງກາບຸງ ແມງກາບຸງ
ນີ້ພາສາລາວ
ຢຽບ ບໍ່ແມ່ນຢຽບເນາະ
ຢຽບບໍ່ແມ່ນ
ເພື່ອຄືກໍຕ່າງຍາວເລີຍ
ຄືຕ່າງ
ຕະรอมเจ้า เออ มาตะรางว่าตะรอมเจ้า
ຕ່າງຍາວ
คือยามไหนก็ไอ้จามขุนกลางก็
ได้จ้ะ
โอ้ย
ໄປ
ມັນຍັງຈຸດຊວດແລ້ວຫັ້ນນະ
ກຳລັງ
ກຳລັງ ມີເຄີຍເດ້ ມີເຄີຍຕັກເດ້ແຕ່ກ່ອນ
เออ เดินนะ
ນີ້ໄປ
ນາ ເອີ ມາຢຽບເຂົ້າເດີ
ເອົາ ປົກກະຕິ
ເນຍ ມາຢຽບເຂົ້າເດີ
ດອຍ ຕະຣອມດອຍ ຕະຣອມເດີ
ໜູນາ ມາຢຽບເຂົ້າ ໜູນາ
ຣຽກ
ຊຸມແມ່ແມ່ເຈົ້າ
ຢຽບເຂົ້າ
ຝົນຕົກແຮງ ລົດຄາລະ
ครับ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะ วันนี้เรามา
มันเจ็บตีนนะ
ทำความรู้จักกับเพื่อนๆนะฮะ
มันคันกินตีนนะ
วันนี้นะฮะเราท
ไปกินจะ
น้าไม่เหยียบเขา
ำข้าวอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ตอนนี้ก็น่าจะรู้ว่าเป็นข้าวเหมานะฮะเนี่ย
โอ้อาโปหันมามันจะเป็นดอก
เอ๊ะและเรียนเล่นเลยดู
ก็
เลี่ย
เลี่ยเลี่ยอันนี้อะไรมากลบกาลาดอะไร มากลบ มาอย่าเลี่ยอย่าเลี่ยพามาคอยหาพามาคอยหายหันเชือกฮะมากลบตะ ตะเตานะ
เหยียบเขา
เฮ้ยมากลบพลอยอย่าเลี่ยอย่าเลี่ยแห้งเลี่ย
เลียเลียนเถอะ
โอ้ยมีไอใช้พาง
เลีย
พวกนายอย่าเลี่ยอย่าเลี่ยมากลบกันจะ
เจ้าเรา ซึ่งลายเกิดคนเจ้า
เก่าไปเกี้ยว
แย่
มากลบแย่โกยังเก่า
เลีย
เจ้าว่าลานไม่ก็มากลบหรอก
เอาล่ะ
เลีย
จิมจะห้ามมันมีไอใช้พางไง
เลีย
พามาคอยหายหายแห้งเลี่ย
ไม่เห็นใคร
เลีย
ไปตะก้อนไม้ใช้พางไม้บ้าไหม โอ้จีดแล้วเขา
เลีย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 ไม่ให้มันเลีย
กูจี
บอกลบแกเมียไอ้หนูเมียจะบอกได้
มันจะเลียแล้วจะเลียใช่แล้วแต่กูขายไม่ได้
อาจารย์ มึงสิสวัสดี
เลี่ยเลี่ยหรอกเขาว่าจะเลี่ยจะเลี่ยพาบ่ค่อยหายแห้งเลี่ย
ป้า สวัสดี
ยังมัด
ชวดชวด ใครเป็นชวดฮัน
มา เหยียบเขา
น่ะมึงเหยียบแล้วเลย
นี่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 
นั่นแหละเช็คอินอันไอ้พ่อบ้างแล้วควาไก่จามปินเหรอตะจูเลยจูตัวตะได้ไก่โดยปวดเลย
มาเหยียบเขา
แย่
ปวดลายไม้เลย
เอาแม่เขาเลย
โอ้
ไก่ตะตะ
เห็นลายๆโลดเห็นลาย
ตะตะมุตัวเถอะ ตะเด้คันหมดว่ะ
เมื่อวาน นี่ลืมให้เจพงซื้ออันนั้น กะทิมาโอ้
จะไปให้ไกลไปเถอะ
ใช่ไหมที่เบิ่งหน้าแม่พูดไงไหม
ได้
ที่เขาเจอ
เลยนะ
อิดบ่วงขูดตะเบิดบ่าเพลง
จงอะไร
แล้ว
เอาบ่วงได้ขูดไว้เห็นเขาขูดนะ
บอลเลิกตัวอ่อนแล้วเราก็จะเอาอะไร
เหยียบเขาดูนะ
อันนี้เลย
ไปมือชักไปรถแล้วครับไป
บ้าจะบ่นตีเจ้เนี่ยไปก็หาเบียร์
เหยียบเขา
ไป
ๆอ๋อ
เหยียบเขาบ่
ฝนตกเมื่อยได้ เมื่อไรกินนี่มันบูเมื่อ
เอาเดี๋ยวเมื่อไปเมื่อนะ
ไปตีแต่ไปให้หาแม่ฝ่ายไป
ลูกโลกไปชักนะ
ตะคงเมียถึงหลอกไปชื่อไปตะแกะรอย
เดี๋ยวเมื่อไปเมื่อได้
เมื่อกันเลย
แม่
ยายโดน
โอ้ยออกลือปฏิจำก็
หมายจุกไปใกล้ ไปเกี่ยวป่ะเกี่ยว
ก็กล้วยจ้า เจละเจดาวไปตะเทบอก
หันไก่ตีนะ
ไก่จุ
ตะไก่ตะไก่ตะไก่เลยละบนดอยที่เราไปไก่
ไม่ ไม่
ว่าได้เขาก็มีชุกกันไม่จะมี
ปันเจดาวให้ไก่เทบอก